ครับมาอยู่กับผมบักเป็ดนะครับ ในช่อง B Duck YouTuber นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาเล่นๆ วันนี้ผมมากับ สกุชชี อันแรกนะครับ อันแรกก็จะเป็นขนมปังนะครับ พี่เป็ดออกไป พี่เป็ดอยู่ข้างกล้อง สโลว์มากเลยนะครับ หอมด้วย ไปดูอันต่อไปกัน อันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นบักเห็ดนะครับ ตัวใหญ่เท่าผมเลย เอาผมนี่หลบกล้องหน่อย นี่นะครับ จะโลมากครับ ตำนี้นิดนึงนะครับ ขาด วันนี้นะครับน้องเป็ดต้อง บักเป็ดต้องจบการรีวิวไปเท่านี้ สวัสดีครับ มาเซลฟี่กัน มาเลยแชะ บ๊ายบาย